เรียนท่านนายอำเภอเกาะลันตา ท่านกำนันท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารดา ท่าน ทีมงานนักสานพลังขับเคลื่อนนโยบายสาธารณสุขแบบมีส่วนร่วมถูกต้องไหมครับนนส ผมเพิ่งมาเจอเมื่อกี้เองรับหนังสือมาเมื่อวานฮะ ก็ ใส่ กระเป๋าเสื้อมาก็มาอ่านเมื่อกี้นี่เอง ทีมงานครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จริงแล้วข้อมูลต่างๆท่านก็ได้รับทราบไปพอสมควรฮะทีนี้จะคุยในเรื่องของท่านทวีชัยอ่อนนวลท่านคุยในประเด็นบทบาทของอสมฮะในฐานะที่เป็นนายกสมาคมอสมจังหวัดกระบี่ ก่อนอื่นอยากจะเรียนถึงข้อมูลนิดหนึ่งในพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สุดของเกาะลันตาคือตำบลเกาะลันตาใหญ่กับตำบลสารดา เรามีสมอยู่3พื้นที่บริการฮะพื้นที่รพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสารดานฮะ มีทั้งหมด74คนอสม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงทั้งหมดครับ ผู้ชายนี่อยาก ส่วนที่2เขตพื้นที่บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองโตก มีอยู่41รายฮะ แล้วก็เขตโรงพยาบาลอำเภอเกาะลันตามีทั้งหมด51รายรวมทั้งหมดประมาณ170คนอสมในพื้นที่ ในสัดส่วนอสมในพื้นที่ตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ว่า1อสมอย่างน้อยรับผิดชอบ 10-15 หลังคาเรือนฮะ ในส่วนนี้ขาดอยู่ ในเฉพาะในส่วนของสารดาษเองเรามี5หมู่บ้านในส่วนของหมู่ที่1กับหมู่ที่3มี 400-500 หลังคาเรือนแต่มีอสมประมาณ 5-6 ราย 5-6 คน นะฮะ คือวิถีชีวิตของคนเกาะลันตาเริ่มเปลี่ยน จากการเป็นอยู่แบบเรียบง่าย แบบมีอาชีพเฉพาะถิ่นเฉพาะตัวกลายมาเป็นอาชีพบริการรับจ้าง การครองชีพเริ่มสูงขึ้นทำให้เวลาการ มีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมลดน้อยลงครับ อันนี้เป็นเรื่องประเด็นเด่นในบทบาทของอสม ทีนี้เรื่องของปัญหาขยะเป็นความรู้สึกที่ผมเองเกิดที่นี่ครับ นะเกาะลันตาเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี 33ฮะเริ่ม พ่อค้าเริ่ม พวก อะไรนะนายหน้าค้าที่ดินเริ่มมาปี 33 แล้วก็มาบูมสุดๆประมาณปี 42-45 ในช่วงที่แพร่ขนานยนต์สิ่งสาธารณูปโภคเริ่มเข้ามาในพื้นที่ก็บูมสุดๆในตรงนั้นฮะ ปัญหาต่างๆทั้งหมดผมคนเกิดที่นี่ผมรู้ เข้าใจ นะ สรุปฟันธงอะไรกันว่าปัญหาขยะเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาเกาะลันตาไม่ใช่ปัญหาเดียวปัญหาการชะล้างหน้าดิน ปัญหาน้ำเสียอย่างท่านนายกสมพงษ์ว่าปัญหาขยะ มีปัญหาหลากหลาย อยากจะสรุปว่าปัญหาพูดภาษาชาวบ้านปัญหามาจากคนนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนปี33หรือปี33มานี่ปัญหาขยะเป็นเรื่องไม่ใช่เป็นปัญหาเลยในพื้นที่ แต่หลังจากที่มีสถานประกอบการสถานบริการต่างๆเข้ามาอย่างท่านนายอำเภอได้กล่าวไว้ฮะ สถิติปี2556 57นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งเทศผมพยายามไปสืบข้อมูลไปหาข้อมูลประมาณสัก 300,000 คนฮะในปีหนึ่ง อย่างท่านนายอำเภอกล่าวมาเมื่อกี้นี่มันไม่ใช่ 300,000 กว่าถึง 400,000 แต่ละปี เอาปัญหาต่อคนต่อชิ้นนะฮะคนสัก5 ชิ้น 10 ชิ้นต่อวันนี้ท่านลองคิดดูที่ท่านบอกว่าวันนึง30 ถึง 40 ตันหน้าไฮซีซั่น นี่เป็นปัญหาฉะนั้นปัญหามาจากคนในความคิดของอสม.บอกว่าปัญหามาจากคนฉะนั้นทำอย่างไร ฮะที่จะให้คนมีความตระหนักมีความรับผิดชอบมีความรู้สึกว่านั่นเป็นปัญหาไม่เฉพาะเราฮะ เฉพาะลูกหลานอะไรต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเดินหายใจเรื่องของอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ และก็สุดท้ายบรรยากาศไม่น่าดูเลย ทุกครั้งที่ทางอบต.ให้พนักงานทำความสะอาดสองข้างทางถนน ถ้าดูก่อนหน้านี้ก่อนที่จะลงมือแผ้วถางข้างทางดูเหมือนจะมีอะไรมีเล็กๆน้อยๆแต่พอแผ้วถางขึ้นมาข้างๆสองข้างทางนี่ไม่น่าดูเลยขยะ โดยความคิดอันนี้ในบทบาทของอสม.เราก็เคยทำมาหลายปีโครงการบ้านอสม.น่าอยู่ดูสดใส แต่มีข้อจำกัดในวงแค่อสม.แค่นั้นเอง เราพยายามคิดว่าจะทำยังไงเอาเครือข่ายในโครงการบ้านน่าอยู่เนี่ย เราจะได้เครือข่ายเป็นผู้นำในท้องถิ่นในชุมชนเข้ามาร่วมโครงการด้วยนี่เป็นโครงการปีถัดมาในปี 2558 เป็นโครงการที่เราขับเคลื่อนหลังจากนั้นให้อสม.ในพื้นที่รับผิดชอบช่วยกันเก็บขยะ อยู่พอสมควร แต่จนแล้วจนรอดมันไม่เกิดความตระหนักความสำนึกในแบบมีส่วนร่วมหลายคนคิดว่าอสม.มาช่วยเก็บขยะก็ดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรมากนัก แถมยังเยาะเย้ยต่างหากอยู่ดีๆไม่เป็นอสมความเป็นอสมเก็บขยะให้บ้านเราอีก มันปวดกระดองใจเข้าไปด้วยตรงนี้แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาฮะอสมก็เป็นผู้มีจิตอาสาอยู่ตรงนั้นตระหนักตั้งแต่วันเริ่มเข้ามาว่าเป็นผู้เสียสละ นะ แล้วก็สุดท้าย สภาพกลันตาเรื่องขยะยิ่งค่อนข้างจะมีปัญหาหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ได้จะทำโครงการหนึ่งชื่อโครงการการพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขและเยาวชน ในการจัดการสิ่งแวดล้อมวงเล็บขยะ ทีแรกจะเอาทั้งระบบ นะแต่พอมาคิดดูมันคือกำลังภาคประชาชน เอาขยะเรื่องเดียวฮะ เราก็ได้ทำเวทีเชิญ ด็อกเตอร์อย่างคุณทวีชัยว่าเชิญด็อกเตอร์มาระดับของจังหวัดเกี่ยวกับงานสิ่งแวดล้อมทำเวทีอยู่ 3-4 เวทีก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนโดยเฉพาะท่าน นายกท่านสมพงศ์ก็ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งสถานที่ทั้งบุคลากร แล้วก็ทั้งรวมไปถึงทั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลของเกาะลันตาใหญ่ด้วย ท่าน ในโรงเรียนรพ.สต.ทุกภาคส่วนเข้ามาทำแล้วก็ดำเนินการมาจนถึงระยะโครงการสุดท้ายคือการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมสุขภาพชุมชนเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมวงเล็บขยะ ท่านนายอำเภอได้กรุณาอนุเคราะห์ด้วยการเรียนเชิญ หน่วยงานภาคส่วนในวันนั้นมีโรงเรียนในเขตตำบลกลันตาใหญ่ มีตัวแทนรพ.สต.รสต.มีตัวแทนโรงพยาบาลเกาะลันตามีองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็มีผู้ประกอบการวันนั้นนะฮะ ก็มาประชุมเพื่อการกำหนดจัดตั้งคณะกรรมการ ศูนย์เรียนรู้ นวัตกรรมสุขภาพชุมชนเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมตำบลเกาะลันตาใหญ่ อันนี้ก็ได้ขับเคลื่อนมาระดับหนึ่งในพื้นที่ตำบลเกาะลันตาใหญ่ ในส่วนตำบลสาราดานผมก็ได้ทำหนังสือขออนุเคราะห์จากท่านนายกสมพงษ์ในเรื่องขอใช้สถานที่เพื่อการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ อันนี้ ในภาคส่วนของอสมเราคิดว่า ถ้าจะเราโยนภาระในการรับผิดชอบขยะไปคนหนึ่งคนใดเป็นเจ้าภาพ ผมคิดว่าคงไม่เสร็จคงไม่ลงตัวแหละชาตินี้ทั้งชาติ ฉะนั้นในภาคส่วนของอสมคิดอย่างไรฮะ ให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้เรื่องขยะ นะ เพราะจริงๆเรื่องขยะแล้วเท่าที่ไปอบรมมาเล็กๆน้อยๆก็ มีส่วนที่ทำให้เกิดประโยชน์ได้หลากหลายในเรื่องของ การเพิ่มรายได้ ในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกภาวะตระหนักอะไรต่างๆเหล่านี้น่าจะเริ่มต้นที่ขยะ สถานยิ่งเจริญผมมองว่ายิ่งห่างเหินกันด้วย ภาวะอะไรก็ตาม แต่ขยะที่เรามองว่าเป็นวิกฤตน่าจะเป็นโอกาส ที่จะเห็นน้ำใจคนในชุมชนจะรวมกัน เป็นหนึ่งเดียวในการขจัดปัญหาได้หรือเปล่า มันจึงเกิดศูนย์เรียนรู้ นวัตกรรมสุขภาพชุมชน อันนี้จะเป็นจริงเป็นได้หรืออย่างไงก็เป็นเรื่องอนาคตของคนในพื้นที่ ซึ่งไม่อาจคาดเดาได้จะเสร็จเมื่อไหร่แต่ในความตั้งใจของกระผม ตั้งใจจะทำจนกว่า จะ ไม่มีความสามารถจะทำงานได้แค่นั้นกันอย่าไปจนกว่าจะตายเลย <laughs> นะฮะอันนี้สิ่งเล็กๆน้อยจากของอสมในภาคของประชาชนในส่วนอื่นผมอยากจะเป็นผู้เข้าเรียนมากกว่าอย่างหลายๆท่านได้พูดไว้นะ แล้วก็วันนี้ในนามของอสมสารด่านหรือเกาะลันตาก็ขอยินดีต้อนรับคณะทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุมเสวนาในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณชิมทับทองนายกสมาคมอสมจังหวัดกระบี่คนเกาะลันตาโดยแท้โดยกำเนิดเกิดและก็ฝังรกที่นี่ ฟังจากท่านนายอำเภอฟังจากท่านนายกสมพงษ์ฟังจากท่านคุณชิมทับทองดูเหมือนว่าเอ๊ะก็ทุกอย่างทำหมดแล้วนี่ ศูนย์เรียนรู้ก็ทำธนาคารก็ทำ นะครับหรือ สิ่งที่จะต้องทำให้เกิดกติกาเกิดระเบียบก็ทำแต่นั่นคือความคิดยังไปไม่ถึงหรือที่ถึงไปแล้วก็ไม่รู้จะต่อนะครับได้สำเร็จยืนยงยืนยาวได้อย่างไรเหมือนกับคุณชินทับทองคือศูนย์เรียนรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับนี่คือสิ่งที่ทางเกาะลันตาเองคาดหวังโดยเฉพาะ 12 วาระกระบี่ กระบี่มาครั้งเดียวไม่พอ กระบี่เมืองสวยน้ำใส กระบี่เมืองแห่งการเรียนรู้กระบี่เป็นเมืองของการ สร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและอีกหลายเรื่องที่ต้องทำในเชิงนโยบายซึ่งเป็นกระบวนการสั่งการแต่ในประเด็นเกาะลันตาครับเป็นสิ่งเราหวังว่าถ้ามันเราเริ่มจากการจัดการขยะให้ได้โดยการมีส่วนร่วมและสิ่งสำคัญก็คือขอแนวคิดทุกท่านที่นั่งอยู่เนี้ยเพราะฉะนั้นในห้องนี้ให้ใช้สิทธิ์นะครับอาจารย์ดีนะ พามาไหมต้นแบบของเชียงใหม่พาไหมเป็นเล่มๆอาจารย์เดียวบอกพกอยู่ในสมองอยู่แล้ว ขอแนวคิดจากท่านนะครับไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็ทำแล้วนี่เราไม่กล้าเอามาพาไปขายสวนหรือเปล่าเราไม่คิดอย่างนั้นครับเพราะตั้งแต่ต้นแล้วนะครับภาวนาตัวแรกจากท่านนายกสมพงษ์และก็คุณจิตตับทองกันเลยครับว่ามาเพื่อขอคำแนะนำจากพวกเราในฐานะนักสานพลังนะครับ การจัดนโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมในโรงทีมนะครับจำแม่นมาเมื่อกี้ครับชัดเจนเพราะฉะนั้นองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ทางสช.คือคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับคุณสมศักดิ์เป็นเจ้าขององค์การคาดหวังว่าเราเนี่ยต้องช่วยได้นะ อย่างน้อยนะครับให้วิธีการให้แนวคิดโดยเฉพาะเครื่องมือหนึ่งก็คือเครื่องมือสมัชชาสุขภาพเอาละครับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเบรกทางด้านในห้องประชุมนะครับเพื่อให้มันลื่นไหลเพราะวันนี้โดยบริบทของพื้นที่แล้วท่านนายกให้ข้อมูลแล้วว่าเรามีมุสลิมอยู่ 90% และวันนี้เป็นวันศุกร์ครับ เพราะฉะนั้นวันศุกร์นะครับเดี๋ยวพอเที่ยงเป๊ะเราต้องเลิกการประชุมแต่กิจกรรมเรายังต้องทำต่อเพราะเราก็ไปละหมาดกันนะครับที่มัสยิดเพราะฉะนั้นเราจะจบเที่ยง ช่วงนี้ครับอยากจะขอเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารดานครับคุณสุกิจพงศ์นะครับวัยเจดีได้ให้ข้อมูลของตำบลสารดานโฟกัสเลยนะครับว่าสารดานมันเกิดอะไรขึ้นตัวเลขสถิติมันเป็นอย่างไรเชิญครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะได้แบ่งได้เปลี่ยนนะครับเชิญครับ